น้อง
ไอโฟน การมินไม่เกี่ยว
ซอยตาออดห่อถุง กันฝนกันน้ำเด้อ เอาลูกเอาเร็ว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  เร็วเร็ว ช่วยตาออด <laughs> เร็วลูกเร็ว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  ช่วยตาเร็ว หมาแสนรู้ซอยตาเฮาเด้อซอยตาเฮาเด้อ เร็วลูกเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว